สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็อีกสักคลิป เราอยู่กับแปลงข้างคลองนะครับ อุ้ย เอาให้ดูความเขียวครับ ปุ๋ยไม่ใส่สักเม็ด นะครับ ปุ๋ยไม่ได้ใส่สักเม็ดเดียวนะครับ แล้วก็ ฉีดยาไป 3-4 รอบ ฉีดยาทีหน่อยนะครับ ข้าวโพดก็ประมาณ 35 37 แล้วนะครับ เดี๋ยว 40 วันก็จะใส่ละ เดี๋ยวจะฉีดยาก่อนนะครับ ฉีดยา ชาหญ้า ฉีดยาหญ้านะครับ เนี่ยมันมีอยู่อย่างนี้อย่าไปชะล่าใจนะครับ เดี๋ยวฉีดยาหญ้าเสร็จเนี่ยก็จะใส่ปุ๋ยตามไปเลย หัวใจหลักนะครับ บอกเลยนะ การทำข้าวโพด หัวใจหลักก็คือพื้นที่ มัน ถ้าพื้นที่ระบายน้ำได้ไม่ดีนะครับ ยังไงก็เสีย ใส่ปุ๋ยให้ตายก็เสีย สมมุติว่าที่มันเสมอนะครับ ดิน เหนียวดินร่วนแล้วกันนะเหนียวปนร่วนอะไรเงี้ย ถ้าที่ไม่สโลปมากพอเนี่ย น้ำเข้าไหลความชื้นออกไม่พอนะครับ 2 วันก็ไม่แห้งนะ หน้าดินก็ยังดำอยู่เลยนะครับ ทั้งที่แดดก็ออก อันนั้นน่ะข้าวโพดไม่โตนะครับ แกนนะ เพราะอะไร เพราะว่าข้าวโพดนะครับ นิสัยของเขาก็คือ ถ้าได้รับ น้ำมากเกินไปนะครับ นะได้รับน้ำมากเกินไป ข้าวโพดเขาไม่โตเหลืองครับ เหลือง มันจะเหลืองนะครับ เนี่ยข้าวโพด 35 วันเนี่ยจะอยู่ประมาณเลยเอวแล้วนะข้าวโพดเลยเอวแล้วนะครับ แล้วก็ยังเขียวนะครับ มันเขียวเพราะอะไร มันเขียวเพราะอาหารทางใบไงครับ อันนี้เขาคือฮอร์โมนที่ทำเองนะครับ นะปกติสั่งจากโรงงานมานะ ให้เขาผสมเอง อันนี้คือทำเองเลยนะ ไม่มีส่วนผสมของยูเรียนะครับ เป็นน้ำหมักนะครับ มูลสัตว์นะครับ เป็นน้ำหมักผลไม้ เรามาดูก่อนว่าเรา ปลูกพืชอะไร ข้าว ข้าวโพด อ้อย มัน ปลูกพืชสวน ปลูกพืชไร่ พืชนา ปลูกพืชอะไร แล้วเราก็ ผสมนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องปรุงนะครับ บางคนชอบแกงเขียวหวาน เราก็ทำแกงเขียวหวาน บางคนชอบแกงส้ม เราก็ทำแกงส้มให้กิน เขาถึงจะแฮปปี้ถูกไหม บางทีเด็กไม่อยากกินอะไรเลย อยากกินขนมเค้ก แต่เราทำแกงส้มให้เขาเผ็ดๆ เปรี้ยวๆไปเลย เขาจะกินไหม เขากินครับ ถ้าเราบังคับให้เขากินไหม กินครับ เราส่งให้เขาเด็กกินได้ครับ แต่อยากกินเค้กอะเด็กอยากกินเค้กอะ แล้วเขาจะกินได้เยอะไหม แล้วเขาจะ เจริญเติบโตไหมสิ่งที่เขาอยากกิน ถ้าเปรียบนะครับเปรียบกับก็เหมือนพืชก็เหมือนกันนะครับ บางพืชเนี่ยเหมาะกับ กินฟอสฟอรัสมาก บางพืชไม่ชอบฟอสฟอรัสบางพืชชอบโพแทสเซียมมากกว่าไนโตรเจน บางพืชนะครับชอบไนโตรเจน นะถ้าได้ฟอสฟอรัสมากนะครับ นะ ฝักก็จะออกเยอะ ต้นเหลืองระบบราก นะครับ ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีอีกนะครับ อย่างเราปลูกข้าวโพดบางพันธุ์ชอบไนโตรเจนมากบางพันธุ์ชอบฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมากบางพันธุ์ชอบอันนู้นอันนี้อย่างนั้นอย่างนี้ เอาใจยากเนาะ นะครับ ทำไปครับ จะได้รู้ ทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันเป็นลักษณะไหนครับ แบบไหนมันจะได้เหมาะคิด นะครับคิดเยอะๆคิดคำนวณเยอะๆนะครับปริมาณนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับขาดทุนต้องทำยังไงขาดทุนแล้วเราจะ ทำยังไงต่อจะพลิกแพลงมันยังไงหน้าฝนเป็นอย่างนี้นะครับต้องใส่ปริมาณปุ๋ยเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแต่ละหน้าไม่เหมือนกันนะ ผมทำแต่ละหน้าแต่วิธีการไม่เหมือนกันนะครับ แต่มันจะมีบางปีที่สามารถทำเหมือนกันได้เลยมันอยู่ที่ฟ้าฝนครับเราทำตามฟ้าฝนเราทำตามสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราทำตามสิ่งที่ มันกำหนดไม่ได้อะไม่รู้ฝนจะมาเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าฝนมาแล้วมันจะเยอะยังไง มาแล้วมันจะยังไง ลมมาจะยังไงนะครับไม่ใช่ว่าหยอด หยอดไปเลยได้ก็ไม่ได้ได้นี่ขนาดได้นะครับต้นยังเอ็นเลยยังมีเอ็นเป็นบางต้นเลย นะครับ ดินทรายต้องได้ขนาดไหนต้องระยะเท่าไหร่นะครับดินร่วนดินเหนียวเป็นยังไง นะครับดินร่วนดินเหนียวอุ้มน้ำหน่อยนะครับ อุ้มน้ำดีหน่อยแล้วก็ ดินเนี่ยครับความหนาแน่นของดินเนี่ยไม่เหมือนดินทรายนะครับเวลาโดนความชื้นมันก็จะไม่ลุมันก็จะไม่นิ่มมันก็จะไม่อ่อนตัวนะครับ มันจะไม่อ่อนตัวเหมือนดินทรายนะดินร่วนเหนียวเนี่ยเราก็จะสามารถปลูก60แล้วก็ได้แบบได้แค่เล็กๆน้อยๆได้โดยที่ ข้าวโพดไม่เป็นไรนะครับลมมาไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าเป็นดินทรายนะครับเราต้องได้ลึกหน่อยนะครับหยอดร่อง60 65ขึ้นไป60ขึ้นไป65ยิ่งดีแล้วก็ได้ลึกๆกบลึกๆครับต้นจะได้ไม่ล้มนะครับ อย่างมาดูของผมนะ60ได้เนี่ยได้ประมาณนี้เลยทำเหมือนกันทุกอย่างแต่ชนิดดินไม่เหมือนกัน ชนิดดินไม่เหมือนกันลมมาเหมือนกันก็ล้มแล้วนะครับ อย่างคุณเป็นดินทรายจ๋าๆเลยทรายแบบทรายเห็นเม็ดทรายเลยครับ เห็นเม็ดทรายเลยแต่ของผมเป็นดินร่วนเหนียวอย่างเงี้ย เวลาฝนตกมาความชื้นนะครับทั้งที่ฝนตกเท่ากันนะ ความชื้นนะครับลงไปเท่ากัน แต่นะครับการหลวมของดินนะครับ นะการหลวมของดินความหนาแน่นของดินเนี่ย ไม่เหมือนกันนะครับแล้วพอลมโยกมาปั๊บไอ้ตรงไหนดินมันหลวมมันดงดินทรายหลวมเนี่ยมันล้มหมดเลยครับ ต่อให้ต้นโตก็ตามนะ เพราะฉะนั้นทำยังไงเราต้องปรับวิธีการให้กับ สภาพอากาศและดินของเรานะครับ แล้วเราค่อยไปเลือกนะครับว่าเราจะปลูกวิธีไหนปลูกพันธุ์อะไร ในหน้าไหนยังไง ไม่ใช่มาโทรถามผมว่าปลูกพันธุ์ไหนดี ยืนพื้นครับ789 S7 นะครับ9979อยู่ประมาณเนี้ย 3-4 เบอร์เนี่ยวนๆลูปมันไปนะครับ นะ688ก็โอเคนะ S7 ก็ได้นะ9979ก็ได้50ก็ได้นะ339ก็ดี789ก็ดีหน้านี้แล้วแต่สภาพดินสภาพอากาศแล้วแต่วิธีการของเราปลูกด้วยนะ สมมุติว่า ไม่ต้องสมมุติอะเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือ789แปซิฟิก789นี่คือดินทรายแปลงนี้คือดินทรายนะครับแปลงนี้คือดินทรายถ้าเกิดว่าที่ของคุณประมาณนี้เลยแต่ชนิดดินของคุณเป็นดินร่วนเหนียว ถ้าคุณปลูก789นะครับอยู่ข้างกันเลยเอ้า จะไม่เขียวอย่างนี้นะครับมันจะออกเหลืองเพราะอะไรเพราะว่า789เนี่ยโดนน้ำหน่อยๆเนี่ยดินน้ำมันชุ่มๆหน่อยๆเนี่ยเขาจะเหลืองเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ากลับกันเป็น339 339จะไม่เหลืองครับ เขาจะเขียวและทนยืนต้นได้ดีกว่า789แต่ผลผลิตเขาจะไม่เท่า พอผมที่บอกว่า339ทำไมมันแพ้789ว่ะ เรา789ผมปลูกไม่เกิน4โล คุณก็ปลูก339ให้มันเยอะขึ้นสิคุณก็ปลูก339ให้มัน4โลครึ่ง เผื่อไปสิมันก็จะได้ ผลผลิตเท่ากับ789เลย ประมาณนี้นะครับคุณก็ปรับต้นให้มันถี่ขึ้น ใน339เนี่ยใส่ปุ๋ยยังไงมันก็มีแค่ฝักเดียวเราก็จัดไปเลยอัดปุ๋ยไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมใส่แค่ไร่ไม่เกินลูกนะครับไร่ไม่เกิน10ไร่นี่ก็ไม่เกิน7ลูกหรอก นะครับใส่อันนี้10ไร่เนี่ยนะครับ10ไร่เนี่ย รู้ยังไง10ไร่วัดเช่าเองครับวัดเองนี่แหละ10ไร่เนี่ยใส่ประมาณพ่นเลยนะครับเดี๋ยวฉีดยาหญ้าก่อนพ่นนะเอา21ผสมอินทรีย์นะครับพ่นครับ6ลูกนะ21 5อินทรีย์1นะครับ ผสมกันไปพ่นครับพอพ่นเสร็จปุ๊บนะ ก่อนพ่น ฉีดยาหญ้าครับฉีดเผาไหม้ไล่ร่องเลยนะ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีไล่ร่องไปเลยครับ เราใส่ยูเรียไปด้วยนะครับ1ถังนะครับถังหนึ่งมี200ลิตรนะถัง200ลิตรธรรมดานี่แหละ ใส่นะครับเราก็ดูก่อนนะหญ้าเรามีเยอะไหมมีเยอะไหมใส่ยากลูโคฟิเนตแอมโมเนียเผาไหม้นะถังละ2ลิตร หรือถ้าไม่มีหรือบางลงมาก็ลิตรครึ่งลิตรหนึ่ง แล้วผมทำไมถึงอธิบายแบบนี้ ทำไมไม่ใส่2ลิตรไปเลยเยอะไม่เยอะใส่2ลิตรไปเลยนะครับ ยิ่งใส่ยามากเท่าไหร่ข้าวโพดยิ่งอ่านมากเท่านั้น ถ้ายาหญ้าประมาณนี้นะครับมองไปไม่ค่อยมีใส่ลิตรครึ่งพอ หรือถ้าเกิดว่ามันขึ้นเป็นเบี้ยหญ้ากำลังขึ้นออกมาต้นยังไม่แก่อันนี้ต้นแก่แล้วนะ ต้นเป็นหนุ่มอ่ะหญ้านะ ต้นเริ่มเป็นหนุ่มแล้วใส่ลิตรครึ่ง2 ลิตรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบี้ยหญ้าขึ้นมาโอ้โหดูที่ไหนก็ไม่มีเลยนะครับมุดเข้าไปดูนะ ดูที่ไหนก็ไม่มีเลยมีเบี้ยหญ้าขึ้นมาเล็กๆๆใส่ลิตรเดียวพอ ลิตรเดียวก็ตายแล้วนะครับแล้วข้าวโพดไม่อานด้วย ข้าวโพดแค่มันๆตรงที่ ยาโดนตรงไหนมันก็มันๆหน่อยๆแล้วข้าวโพดไม่ตายด้วย ข้าวโพด รอดเกิน 90% นะครับรอดในที่ไม่หมายความว่ายังไงนะครับต้นไหนที่มันต้นข้าวโพดโตไม่เท่ากันนะถ้าเราทำข้าวโพดโตไม่เท่ากันอีก เราก็จะโดนยาฆ่าหญ้าถ้าเราจ้างเข้ามาแต่ถ้าเราฉีดเองได้ครับเราฉีดเองได้ อันนั้นจบ หมดเรื่องนะครับเราใส่2 ลิตรเราก็ฉีดไปเลย ตรงไหนที่หญ้ามันมีรกๆเนี่ยเราก็เดินช้าๆหน่อยตรงไหนไม่มีเราก็ลูดไปเลยปื๊ด เราฉีดยาใส่ปุ๋ยไปด้วยนะครับฉีดยาฆ่าหญ้าใส่ปุ๋ยไปด้วยเสร็จปุ๊บ ทิ้งไว้1 วัน อ่ะ10 ไร่เนี่ยผมจะจ้างมาแค่คนเดียว แล้วผมจะจ้างคนใส่ปุ๋ยมา2 คน คนฉีดยานะครับ1 ถังจะได้อยู่ประมาณ3 ไร่ วันหนึ่งจะอยู่3 ไร่นะครับวันหนึ่งจะทำได้แค่3 ไร่ไม่เกินแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้วไหวก็พอแล้วจบวันต่อไปค่อยมา10 ไร่จะใช้เวลาอยู่ประมาณเอาเต็มที่4 วันเลย 3-4 วันนะครับ พอวันนี้นะครับสมมติว่าวันนี้มาฉีดยา พรุ่งนี้ ผมมาจ้างคนใส่ปุ๋ยครับใส่รองเท้าบูทด้วยนะใส่ไปเลยหรือจะถอดก็แล้วแต่ ก็เดินใส่ปุ๋ยตามหลังไปครับ มันสามารถใส่ได้เลย มันโดนยาหญ้าไปแล้วอ่ะไม่ต้องรอไม่ต้องรอเป็นอาทิตย์ไม่ต้องรอครับความชื้นยังมีเนี่ยใส่ยาคุมไปก็ดี แต่ผมไม่คุมแล้วฆ่าก็พอแล้วครับมันก็จะไม่ขึ้นแล้วพอข้าวโพดโตขึ้นมากกว่านี้ตรงไหนหญ้าที่มันขึ้นมาทีหลังมันก็ไม่โตแล้วมันจบแล้วมันก็จะมีแค่ขอบๆนะครับนี่ มันก็จะมีขอบๆคุณมองดูไปข้างในดิ คุณผู้ชมมองไปดูไปข้างในครับมันมีไหมนี่หญ้า แทบจะไม่มีเลยนะครับเนี่ย ข้างในนู้นนะ แต่ขอบๆเนี่ยมันได้แสงมันได้อากาศเนี่ยมันก็จะขึ้นมันก็จะงอกอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะโตอยู่ครับขอบๆเราก็เก็บเอานะครับ อ่ะ อันนี้คือน้ำหมัก ที่ทำเอง เราก็อยากลดต้นทุนนะครับ นะตอนนี้นะครับตอนนี้ครั้งแรกนะครับที่จะเปิด ขาย แต่ละคนเขาก็ถามว่า เมื่อไหร่จะขาย ผมก็ยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจว่ายังไง ปกติสั่งโรงงานมานะครับโรงงานก็จะมีสูตรของเขา นะใส่อันนี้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 นะครับมีน้ำหมักลกหมูกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ขี้งัวขี้หมูนะครับใส่ลำใส่อะไรก็แล้วแต่ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยนะครับผมต้องเป็นน้ำหมักนะจากผลไม้1 2นะครับ จาก ไม่ขี้หมูขี้ไก่อ่ะมี2ตัวเนี้ย หลักๆเลยขี้หมู นะประมาณนี้กากน้ำตาล EM อะไรพวกเนี้ยนะครับไนโตรเจนก็ หาได้จากพืชสดก็ได้นะครับไนโตรเจน ก็จะเป็น หยวกกล้วยอ่อนนะครับ สับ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 นะครับผลไม้มีอะไรใส่ครับหมักในถังครับนะมีหัวเชื้อ EM มีกากน้ำตาลนะครับเป็นอาหารของหัวเชื้อใช่ไหม แล้วก็หมัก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 ใครทำได้ทำครับใครมีความรู้มากกว่าผมทำครับ นำมาใช้ครับมันแค่นี้มันก็เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ คุณจะซื้อ25 5โลละ50ก็ได้ ไม่ผิด ซื้อยูเรียน้ำก็ไม่ผิดนะครับใส่ได้ นะแต่ถ้าเป็นเคมีก็จะมีที่เขียนไว้เท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำหมักที่เราทำเองปรุงเอง เราทำสังเคราะห์แสงเป็นทำ ไตรโคโดมาเป็นหรือบิวเวอเรียเมทาไลเซียมอะไรเงี้ยเราก็ใส่ไป นะครับลองดูสิฉีดมันเป็นยังไงหนอนมันตายไหมนะครับหนอนมันอยู่ไหมยังไง ลองบ้างนะครับ ลองบ้างเราฉีดเองเราทำเองเงี้ยมันปลอดภัยนะครับ แล้วก็น้ำหมักก็ลองดูซิสูตรนี้ยังไงยังไงเนี่ยผมก็ลองมาตั้งกี่สูตรแล้วเนี่ย มันก็ได้ประมาณนี้นี่ขนาดฝนกระหน่ำทุกวันทุกวันทุกวันนี่เพิ่งกระหน่ำมาเมื่อวานเนี่ย แล้วเมื่อกลางวันก็ตกเนี่ยตกเรื่อยๆตกตั้งแต่ ข้าวโพดเขาอายุ13วัน12-13วันตกเรื่อยๆเลยครับความชื้นไม่ ถ้าไม่ได้ไนโตรเจนมากพอเหลืองแล้วครับ นะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของท่านด้วยนะไม่ใช่ว่าคุณนะปลูกพื้นเรียบอยู่ในนา คุณปลูกพื้นเรียบอยู่ในนาแล้วโดนฝนหนักๆนะครับไล่น้ำไม่ทันนะครับน้ำขังไว้วันหนึ่ง ต่อให้เอายาจากพระเจ้ามาก็ทำให้ข้าวโพดคุณเขียวไม่ได้ผมบอกเลย ต่อให้ฟ้าประทานยาตัวละเป็นหมื่นลิตรละเป็นหมื่นนะครับมาฉีด จ้างก็ไม่เขียวอันดับหนึ่งคือ ระบายน้ำออกให้ได้ก่อนเวลาฝนตกมาน้ำต้องไม่มีเวลาฝนหยุดนะครับ ชั่วโมงหนึ่งห้อยหลังเนี่ยต้องไม่มีแล้วหรือว่าท่วมแค่ข้างหลังนะครับมันก็จะเหลืองแล้วพื้นที่เนี่ยเราได้ดายหรือเปล่านะหน้านี้เราได้ดายไหมเรายกล่องไหมเราดายไหมยกล่องมันมีข้อดีข้อเสียยังไงดายกับไม่ดายมีข้อเสียยังไงผมก็อธิบาย ในหลายๆคลิปนะครับ ทำยังไงให้ดินเนี่ยมันแห้งไวๆแล้วให้น้ำได้สะดวกนะครับไม่ว่าฝนจะทิ้งช่วงขนาดไหนเราให้น้ำเลยครับให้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 พอฝนตกมาฝนตกตุ้ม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 น้ำไม่มีน้ำไม่ขัง อย่างนั้นมันใช้ได้ครับแล้วมันก็จะประจวบเหมาะกับมีฮอร์โมนมีอะไร ให้เขากิน คุณดูครับ อุณหภูมิเหมาะหน้าฝนเหมาะนี่เลย20 28 30 องศาเนี่ย เหมาะกับการเจริญเติบโตของข้าวโพด ผลปรากฏการตอบสนองก็คือยังไม่ได้โดนปุ๋ยสักเม็ดไม่มีการรองพื้นไม่มีสักเม็ดเลย อย่างที่เห็นเขียวปัด ไม่ใช่ว่าซื้อน้ำหมักผมไปนะครับซื้อน้ำหมักผมไปแต่ไปฉีดแก้โอเคมันฉีดแก้ได้ครับแต่ถ้าเกิดว่าฝนตกมาแล้วน้ำท่วมเหมือนเดิมก็ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องสั่งครับ ไม่ต้องสั่ง เนาะ แต่ถ้าเกิดว่า มันเป็นที่ไร่แบบผมเลยแล้วโดนฝนหนักๆนะครับโดนฝนหนักๆแล้วก็ ระบายน้ำได้ดีอะไรดีก็สามารถไปฉีดแก้ได้หรือว่าใครเป็นข้าวโพดปกติก็ไปฉีดได้เลยนะครับ มันจะได้ธาตุอาหาร ที่มากกว่า ที่เราไปซื้อเคมีนะเคมีเขาบอกอะไร25 55นะครับไนโตรเจน ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมใช่ไหมก็มีแค่นั้นแต่อันนี้ไม่ใช่ครับมันจะมีสังกะสีแมงกานีสมีธาตุรองมีธาตุเสริมเข้ามาอีก หรือเราไปซื้ออ่ะหวีทองบวกอะไรครับ บวกอะไร หวีทองบวกอะไรขวดขาวๆอะ อะไรครับแคลเซียมโบรอนแคลเซียมโบรอนเราก็ไปดูซิว่าแคลเซียมมันบวกอะไรมันช่วยอะไรกับพืชโบรอนมันช่วยอะไรกับพืชแล้วที่เราฉีดไปเนี่ยนะครับ เราผสมกี่เปอร์เซ็นต์นะครับยากี่เปอร์เซ็นต์เราผสมอีกมันจะกระจายไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วมันต้นนึงมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์มันถึงจะเห็นผลเราต้องใส่กี่ไร่แล้วใส่กี่ลิตรต่อไร่มันถึงจะได้เห็นผลสำหรับข้าวโพดหน้าอะไรด้วย ข้าวโพดหน้าฝนไหมข้าวโพดหน้านี้ไม่เหมือนกันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นะแต่ถ้าน้ำหมักนะครับ1ลิตร10ไร่นะ100ซีซีได้1ไร่ต่อครั้งนะครับ ตอนนี้ลิตรละ190นะ190เดือนนี้นะครับ150เฉพาะเดือนนี้นะ ทักมาในไลน์ครับ มีเบอร์ ใครที่หาเบอร์ไม่เจอนะครับเบอร์อยู่ ใต้คลิปทุกคลิปเลยกดคำว่าเพิ่มเติมครับคุณเลื่อนตาลงมา อยู่ข้างล่างอยู่ต่อท้ายชื่อคลิปนะครับคำว่าเพิ่มเติมมันจะมี ช่องทางการติดต่อนะครับหรือ ไม่รู้เลยนะครับ 0979369733 มีแค่นี้เองเลยครับแอดไลน์มาครับโทรมาครับแอดไลน์สะดวกมากเลยครับผมก็ไม่ว่างกลางวันนี้แทบจะไม่ว่างรับเลยเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำนาฝั่งนู้นไปทำฝั่งโอ้โหผมอยู่บนรถไถผมไม่ได้ยินรถผมไม่ได้ยินแล้วผมก็ไม่โทรกลับด้วยนะยิงอีก <laughs> อย่างวันนี้โทรมา16สายอย่างเงี้ย โอ้ย ผมไม่ไป โทรกลับหรอกครับไม่มีผมแทบจะไม่โทรกลับ 100% เลยนะ เอาเป็นว่า 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มอ่ะ ยินดีต้อนรับ ทุกสายนะครับ แล้วก็ เช้าเช้าก็อาจจะสัก 7 โมงถึง8 โมง ผมจะว่างอยู่นะ มันก็ไม่ว่างหรอกแต่ว่าก็ยังไม่ได้ทำอะไรกำลังวางแผนกับคนงานกับไปดีลงานอะไรเงี้ยจะมีประมาณนี้ตื่นมาตี 5:30 6 โมงอะทำธุระอะไรส่วนตัวเสร็จปุ๊บก็7 โมงก็มาไล่ก็ ดูซิมันจะทำยังไงต่อยังไงวางแผนยังไงนะครับ9 โมงก็เริ่มทำงานแต่มันก็แล้วแต่วันละกันนะครับก็โทรมาถ้าว่างก็รับไม่ใช่ยิงว่าไม่รับ ไม่ใช่นะครับทำงานครับผมเอางานของผมเป็นหลัก งานของผมเป็นหลักแล้วก็ที่ปรึกษาเป็นรองไม่ใช่ว่า โอ้ยผมจะสนใจคุณผู้ชม 100% ไม่ใช่ นะครับอย่าน้อยใจไปเลยนะครับผมไม่ได้ยิงผมไม่มีเวลาผมเยอะผมก็ทำหลายอย่างนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับเนี่ยคุณดูครับดูความเขียวโอ้ย คุณไม่ต้องไปซื้อยาตัว 3,000 4,000 5,000 ฉีดได้รอบ2รอบ คุณซื้อครับลิตร190ราคาเต็มนะลิตร190คุณฉีด1ครั้งนะครับ คุณได้ประมาณนี้ นะ ข้าวโพดฉีดอยู่ประมาณ10ไร่เนี่ยฉีดอยู่ประมาณ5รอบนะครับ5รอบนะเอาตีไปเลย190 200เฮ้ยรวมค่าส่งก็เท่าไหร่นะ ขวดหนึ่งก็ค่าส่ง240นะขวดตกเกือบ250อ่ะตีไปเลย250ก็5ขวด10ไร่นะ5ขวดเท่าไหร่นะ 1,000 กว่าบาท 1,250ใช่ปะ เนี่ยอยู่1,200 1,300เนี่ยนะครับ ตกไร่ละ100เอาเต็มที่เลย150นะครับ ตกไร่ละ150คุณได้ผลผลิต เพิ่มขึ้นอีก300กิโล คุณเสียเงิน กับการซื้อฮอร์โมนคุณไม่ต้องมาเสียเวลาหมักคุณไม่ต้องเสียเวลา มาคิดสูตร ผมก็อยู่อย่างเงี้ยตลอดนะครับคุณไม่ต้องเสียเวลาคิดสูตรคุณเสียเงินแค่ เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นจาก ปกติไร่ละ150ใช่ไหม คุณได้เพิ่มมาอีก200-300กิโลนะ300กิโลอ่ะ โล10บาทก็ 3,000 นะ300กิโลนะ7 3 21 7โลละ7บาทก็ 2,000 2,000 กว่า 2,100 ใช่ไหม คุณแค่เสียเพิ่มแค่150แต่คุณได้ขึ้นมาอีกกี่พันนะ เฮ้ยคุ้มเปล่า นะครับ คุณก็คำนวณเอาละกันผมตอบแทนไม่ได้ นะครับก็ใครสงสัยยังไงก็สอบถามหลังไมค์ละกันนะครับ เฉพาะเดือนนี้นะครับ เฉพาะเดือนนี้ไปดูใน TikTok ครับเดี๋ยวเพิ่มตะกร้าให้นะ เข้าไปใน TikTok ก็ได้ทางไลน์ก็ได้นะครับคุณออกค่าส่งเองนะขวดละ150ลิตร150นะครับ10ไร่ฉีดได้1รอบ ถ้าข้าวโพดมันไม่งาม ก็ลิตรครึ่งถึง2ลิตรฉีด1รอบก่อนแล้วค่อยซอยเอานะครับก็ค่อย ผสมอัตราส่วนตามปกติ ถ้าเกิดข้าวโพดมันแย่มันก็ต้อง2ลิตรมันเบิ้ลครับ อัดไปเลย มันดีกว่าที่เราจะมาใส่นั่งใส่ปุ๋ยนะครับ มันดียังไงอะ ใส่ปุ๋ยมันดีกว่าแน่นอนนะครับถ้าเราใส่ตามระยะปกติแล้วฝนมันลงเยอะๆฝนมันลงเยอะนะครับเราระบายน้ำออกไม่ทัน เราต้องหาฮอร์โมนดีๆมาช่วย นะครับ เนี่ยผมก็ทำให้ดูแล้วเนี่ย ว่า ฝนตกหนักๆแล้วมันเขียวได้ขนาดนี้ปุ๋ยยังไม่แตะเลย ปุ๋ยจากรอบที่แล้วนี่แทบจะไม่มีเลยครับห่างกันตั้ง 2-3 เดือน มันยังอยู่เหรอนะครับยูเรียจะอยู่ในดินถึงขนาด3เดือนเฉลยไม่มีทางครับ10วันก็หายหมดแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ อยู่ที่ท่านตัดสินใจอยู่ที่ท่านจะทำยังไงต่อนะครับ ก็ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ